สวัสดีครับ วันนี้ M.98TV จะมาเปลี่ยนโคมไฟท้าย click play ครับมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่า สิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยครับ ผลจากการที่ถอยหลังไปชนโต๊ะปิงปองนะครับ ก็เลยแตกกระจายแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะครับ เอากาวแท่งนะครับ มาอุดมายานะครับ หยอดกาวตาช้างก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็คืออันที่ซื้อมาใหม่นะครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะ ก็เป็นอันเทียบเคียงนะครับ ไม่ใช่ของแท้หรอกครับ แต่ว่ามันก็เป็นรุ่นที่ใช้กันได้ ก่อนอื่นเลยก็ไขน็อตออกนะครับ เป็นน็อตตัวที่มาอ่าผมเรียกว่าเรียกไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่ก็ดูตามภาพเอานะครับ มันเป็นประกับนะครับอ่าเปิดออกมา เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เป็นแบบท้องรถเลยนะ แล้วก็เอาเนี่ยครับ ประแจตัวทีนะครับ มาไขน็อตเอาไอ้ตรงที่จับท้ายรถนะครับออกสี่ตัวนะครับ ไขออกทั้งหมดสี่ตัวเลย เมื่อออกเสร็จแล้วก็ยกขึ้นมานี่ครับ หนักมากเลยนะครับ เนี่ยก็ทำให้รถหนักก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับ เป็นเหล็กเคลือบยางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไขเอาที่ปิดท้ายไฟท้ายออกนะครับ ไขตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับ click play คันนี้ก็ สิบเจ็ด ปีมาแล้วนะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้ก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับ ว่าควรจะไขออกยังไง นี่ครับ ก็เอาท้ายออกนะครับ เมื่อออกเสร็จแล้วเราก็สามารถเปิดด้านข้างออกได้ ก็ถอดสายไฟออกก่อนนะครับ มันก็จะเป็นคลิปแบบนี้ครับ ดึงออกได้ไม่ยากครับ เมื่อดึงออกแล้วนะครับ เราก็มาไขส่วนบนนะครับ สองน็อตสองตัวนี้ครับ ใช้ประแจตัวทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้วิธียกขึ้นนะครับ ดูตามภาพได้เลยครับ ไม่ยาก ยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็จะเจอกับน็อตสองตัวที่อยู่ตรงด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ไขมันออกทั้งสองอันเลยนะครับ อันนี้กับอันนี้นะครับ เมื่อไขออกมาแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาสายไฟนะครับ ออกมานะครับ มันจะยึดติดกับด้านข้างนะครับ พอเอาออกมาแล้ว ทีนี้เราก็จะสามารถเอาด้านข้างของรถออกมาได้นะครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสลิงนะครับสำหรับล็อกเบาะรถนะ ด้านนี้เราอาจจะออกไม่ได้เราก็พิงไว้ข้างๆ โอ้ ฝุ่นเต็มไปหมดเลยครับ เราก็ปัดฝุ่นมันซะหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่เรียกชิ้นส่วนรถไม่ค่อยถูก แต่ก็นี่ครับ น้ำน้ำหล่อเย็นยังอยู่เต็มนะครับ นี่ก็คือสายไฟที่เราดึงออกมา เราก็แค่หมุนออกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะแกะหน้ากากออกมาเลยนะครับ เนี่ยแกะยากมาก เพราะมันยึดกาวไว้นะครับสำหรับโคมไฟเก่าที่มันแตกนะครับ กว่าจะแกะได้ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน แตกออกมาเลยครับ ทีนี้ผมก็จะเอาเนี่ยนี่ครับ นี่คือกาวนะครับ ดูความหนืดของมันนะครับ ถึงว่าแกะออกยากมาก แต่ก็ไม่เกินฝีมือมนุษย์นะครับ เมื่อแกะออกแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้นะครับ โอ้โห เนี่ยกาวยังยัดอยู่ข้างใน ผมก็ไม่เอาออกหรอกนะครับ เพราะว่าอาจจะใช้กาวเดิมนี่แหละ นี่ก็เทียบระหว่างสีนะครับ อันเก่าก็จะเหลืองเลยนะครับ ส่วนอันใหม่ก็จะใสเลยนะครับ อ่ะ เราก็เอามาใส่เข้ากับประกับมันนะครับ ก็ใส่ได้พอดีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้วิธียาแนวเพื่อไม่ให้น้ำเข้าโดยใช้กาวแท่งนี่นะครับ ตัวนี้เลยครับ ลนไฟแช็กแล้วก็ยาให้ขอบ ยาขอบทุกอันให้ชิดกันเลยนะ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ทำให้รอบๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับ ส่วนกาวเดิมมันก็ยังทำให้พลาสติกโคมไฟติดได้แน่นอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว จากนั้นก็เอามาประกอบเข้าย้อนวิธีเหมือนเดิมนะครับ สอดย้อนเข้าไปเลย ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ใหม่กิ๊บเลยครับ อ่า สวยงาม สวยงาม ลองเปิดไฟดูครับ อันนี้ผมเบรกค้างไว้นะ นี่ครับ ก็ไฟชัดเจนขึ้นนะครับ ผมว่าของใหม่ยังไงก็ยังดูดีแน่ๆ นี่ฮะ เดี๋ยวจะลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับ คนที่ขับมาตามหลังก็จะเห็นไฟชัดเจน นี่ก็เป็นไฟส่องไฟส่องสว่างทะเบียนรถนะครับ ก็ชัดเจนเหมือนกัน ส่วนไอ้ตัวปิดท้ายนะครับ แต่ก่อนมันก็แตกออกไปเหมือนกัน ผมก็ใช้พลาสติกตัดมาเป็นรูปแบบนี้ครับ ใช้มาตั้งหลายสิบปี <laughs> เออ ก็ได้เวลาซื้อเปลี่ยนจนได้นะครับ ก็ได้ของเทียบเคียงนะครับ สีไม่เหมือนเดิมนะครับ จัดสีแดงสดไปเลย ราคาก็ เก้าสิบเก้า บาทแค่นั้นเอง เอาใส่ปุ๊บติดน็อตก็เป็นอันเรียบร้อย ก็ประกอบตัวจับท้ายรถไว้นะครับ ใส่น็อตให้ครบสี่ตัว เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟท้ายที่สวยงามแบบนี้แล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามชม M.98TV มาจนจบ ติดขัดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ